แล้วมาสักที
มาแล้ว
นะ
ร่างที่แท้จริงของไททันดริลแมนร่างสุดยอดมังกรเอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTN เองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไททันดริลแมนอัปเกรดร่างสุดยอดเป็นมังกรสุดโหด
หัวสว่างมันจะเป็นมังกรได้ไงวะ
เอาก็มันคือร่างสุดยอดของไททันดริลแมนเว้ยมันเป็นมังกร
ไม่ใช่อย่างไม่จริงหรอก
งั้นลองไปดูเลยและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับงั้นไปดูกันเลยมาไอหัวส้วมรอดู
มาแล้วหัวนี่สอคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย หัวดินสอสีเขียวคืออะไรอ่ะ
นั่นประตูมิติเหรอ
มันคืออะไร เฮ้ย ไอตัว08บอกเว้ย
ก็คือประตูมิติไง
มันเป็นประตูมิติเหรอ
น่าจะใช่
เฮ้ยไอหัวส้วมดูดิ มันยิงไปไหนอ่ะ 08อ่ะ
โอ้ยปืนฟ้ายิงหาไททัน
อุ้ย มันยิงหาไททันทีวีแมน
โอ้ยตายไหมเนี่ย
อุ้ยโดนเต็มๆเลย
เซ
ชาหรือเปล่าน่ะ
เลยเซเลย
เฮ้ย เรารอดูไททันดริลแมนร่างอัปเกรดสุดยอดอยู่นะ เฮ้ยด็อกเตอร์ใช้ทีเผลอ
ไอทีแมนซ้ำอีก
เฮ้ยป้องกันได้
ไอ้ด็อกเตอร์ซ้ำ
หูย มันทำให้ตัวชาถูกไหม
นิสัยไม่ดีเลยพวกนี้
ไอหัวส้วมดูดิใกล้ด็อกเตอร์ตัวดี
ไอ้ด็อกเตอร์ก็จะได้พวกลิงกังไอ้พวกลิงกังนิสัยไม่ดี
อุ้ยเอ้าไอพวกลิงมันลุมใหญ่เลยอะ เอ้ยก็นั่นนะดิเอ้า
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันดึงแขน
ทำอะไรไททันน่ะ
เฮ้ยไททันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะมือปล่อยพลังขั้นสุดยอด
ไททันอย่าไปยอม
เฮ้ยปล่อยพลังแล้วล่ะ
ไอ้พวกนิสัยไม่ดี
อ้าวสรุปเราอยู่ฝั่งไหนหัวส้วม
ที่ฝั่งหัวส้วมดิ
อ้าวเฮ้ยเอาเชียร์ไททันทำไมวะ
แล้วก็ไททันมันโหด
เฮ้ยเตรียมตัวตายได้เลย
มาเลยมาดิ
เฮ้ย เอาไททัน
นี่แน่สมน้ำหน้า
จัดการมัน
ไอ้ด็อกเตอร์มันนิสัยไม่ดีมันต้องโดนสิวะ
อ้าวด็อกเตอร์นิสัยไม่ดีก็ต้องโดนจัดการดิ
ไม่ใช่ไง
กระเสียบเข้าไปดิอุ้ยด็อกเตอร์โดนว่ะมันจัดเตรียมตัว
ฆ่าไปเลยด็อกเตอร์อ่ะ
เอาเรื่องโอ้โหดู ด็อกเตอร์ไม่เหลือ
จริงๆหัวส้วมเป็นคนที่นิสัยดี
ด็อกเตอร์ไม่เหลือเลยล่ะ
ไม่ต้องเหลือ
ฟึบ เฮ้ย มันเป็นหุ่นเหล็กอ่ะ
อ้าวคุณเหล็กอะไรวะ
เฮ้ยมันเป็นเหมือน robot ป่ะหุ่นยนต์น่ะไอหัวส้วมมันเป็นตัวปลอมหรือเปล่าวะ
อ้าว โอ้ยโดนหลอกแล้วโดนไอ้ด็อกเตอร์หลอกแล้ว
น่าจะใช่นะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ตายละ
โอ้ยดูไอ้08ดิ
โอ้ไอ้08จะเล่นงานเลยอะดูดิมันจะฆ่าหนังไททันนะ
โคตรเท่อะ เฮ้ยเฮ้ยมันยกลำกล้องขึ้นเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่
ทำอะไรอะเอ้ยมันจะกระฉุนไปแล้ว
มันใส่กระสุนสีม่วงอะ
ม่วงอะไรสีเหลือง
กระฉุนนะอุ้ยไอ้ด็อกเตอร์เล็กนี่ตัวจริงเหรอ
อ๋อน้ำหน้าข้ามันเลยบี้มันไปเลย
อุ้ยเอามันยิงช่วยเปล่า
บี้มันไปเลย
อุ้ยมันยิงช่วยอ่ะ
โอ้ยบอกให้รีบบี้มัน
อุ้ยด็อกเตอร์หนีไปได้เลยล่ะ
ถ้าบี้มันก็จบแล้ว
อ้าว อุ้ยไอ้ลิงว่ะไอ้ลิงเอาไงอุ้ยไอ้ลิงเข้ามาอีกแล้วปุ๊บ
ไอ้ลิงกังจะกัดอีกแล้วนี่ไงกัดเหรอ
เฮ้ย อะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆไหม
นี่ ก็คนโหดเลยสิ
เดี๋ยว
มา
ดินสอเหรอ
แล้วนี่นะมาแล้ว
อะไรนะ
อ๋อตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
เธอท่านอะไรเนี่ย
ไททันดินสอเปล่า
ใช่เหรออ่ะงงเลย
ผู้หญิงไง
ว้ายอกตูมเลยอ่ะ
โอ้โห โคตรเท่
สาวสวยสาวสวย
เฮ้ย เดี๋ยวกองทัพไหนล่ะ
ก็กองทัพดินฉอแน่ๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูซิว่าทำอะไรได้
จัดการมันเลย
ไททันดินสอโอ้โหพลังอุ้ย
ปล่อยพลังสีเขียว
พลังอันตรายมากหยุดนิ่งเหรอ
เป็นไงตายไหมนี่ไงตายกันหมดเลยหัวส้วมเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ควบคุมได้
ตายสมน้ำหน้า
อุ้ยควบคุมได้ล่ะ
โหดเวอร์เลย
โคตรเก่งไงพวกหัวส้วมสู้ไม่ได้หรอก
น่าเกลียด
นี่ ยังมีดินสออีกอุ้ย
นี่สอนเลยอ่ะ
สร้างได้สร้างอาวุธได้
โอ้ยดิสอนตะปูนั่นน่ะ
เฮ้ยเหมือนตะปูเลยนะ
โคตรโหดเลย
อุ้ยอย่างนี้จะสู้กับไททันดริลแมนร่างอัปเกรดสุดยอดได้ไหมนะ
สู้ได้อยู่แล้ว
อ้าวอุ้ย
แต่จริงๆก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
โอ้โห รีบออกไปจากขอบเขตของเธอ
ว้ายหนีก่อนจะตายหากันหมดแล้ว
เฮ้ย ฮะขอบเขตเธออันตรายมากสุดยอด
ก็แน่นอนคนมันโหดคนมันตึง
อุ้ย ไททันตัวใหม่มาช่วยเว้ย
เพื่อนใหม่วิสาวสาว
ขอบคุณมาก หูไม่ไหวโดนยำเละเลยว่ะ
ชอบสาวสิโอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันจะไปที่ป้อมปราการน่ะไททันน่ะ
บินไปดิ
ฮะน่าจะเดินก่อนไม่ไหว
โอ้ตาย
อุ้ยตัดภาพมาที่ตรงนี้ว่ะ
นี่ไงยิงมัน
ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราได้เห็นแน่นอน
เอาเลยเดี๋ยวได้รู้ใครของจริง
ไททันดริลแมนร่างอัปเกรดมันเป็นมังกรแห่เลยนะ
มังกรเลยเหรอ
เออแห่เลยอ่ะ
โอ้มังกรอะไรน่าเกลียดอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวลองดูอันนี้ไททันหัวลำโพงว่ะ ร่างนี้ มันทำอะไรไม่ได้หรอก
โอ้ยฟินอะไรเนี่ย
ไอสัตว์ประหลาดหัวส้วมนี่มาแล้ว
อะไรเนี่ย
อันนี้ร่างยังไม่อัปเกรดนะ
ก็น่าดิ
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเราได้เห็นของดี
โอ้อยาก เห็น
เดี๋ยวรอดู
มาแล้วนี่อะไรอ่ะ
มาแล้ว เฮ้ยสู้ไหวหรือเปล่า
เฮ้ย อย่าใช้เลื่อยนะอย่าใช้เลื่อย
โดนไปเรื่อย
อย่าใช้เลื่อยกับหัวสว่านนะ
อ้าวเฮ้ยโอ้โห มันหยิบมาแล้วล่ะ
โอ้ตายแน่เลย
มันเว้ยมันเว้ย
มาดิลุกแข่งกระซวกไปเลย
นี่มาดิ มาเลื่อยกับหัวสว่านมาแหนของจริง
เอาเลยใครของจริงก็มาดิ
โอ้โห เดี๋ยวมาเลยเพื่อน 2-1 ไม่ถือว่าลุมเนาะ
กระซวกไปเลยนี่นะอย่าให้รู้
2-1 เว้ยชอบอุ้ย
มาดิ
โหแขนขาดแล้วว่ะ
ว่าแขนหลุดแล้วทำไงดี
เฮ้ยอย่างเงี้ยไปต่อสิ
ต่อ
อุ้ยมันจะใช้ลำโพง
นี่แน่มาดิ
ไม่มีแขนแล้วมันไม่มีแขนแล้วอย่างนี้ฝังดินเลยไหม
มาเลย ลำโพงให้หูแตกไปเลย
ลำโพงฝังดินเลยไหมไอ้สัตว์ประหลาดน่าเกลียด
นี่แน่หูมีหูหรือเปล่า
เสียงมันช่างเร้าใจเหลือเกิน
มันมีหูหรือเปล่านะ
แสบทะลุหัวใจไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้ตายสนน้ำหน้ามัน
อ้าวเฮ้ย
หน้าตาก็น่าเกลียดอย่างนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวมันตายไหมน่ะ
ตายไหมตายแล้วนี่ไงชีวิตวายน่ากลัว
อุ้ย ดิบมาก
นี่แน่หูแตกตายไปเลยอุ้ยเผาต่อ
ตายซะโอ้โหพ่นไฟ ร่างนี้ก็โหดแล้วนะ
น่าจะตายของจริงแล้วว่าเนี่ย
เดี๋ยวได้เห็นร่างสุดยอดอีก
ใช่เหรอมีล่าสุดรอดกว่านี้เหรอ
ก็ร่างมังกรแห่ไง
โอ้ยมังกรแห้งเลยเหรอปากเหม็นมากจริงๆอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวได้มาแล้ว
มามึงมา
นี่ดูวิตะโกนว่ะของจริง
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
ไหนมังกร
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นๆนะใจเย็นนะ
ใจเย็น
ใจเย็นนะออกไปออกไปอย่ามายุ่งอารมณ์ไม่ดีนะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรนะ เฮ้ยจับขาไม่นะ
เอ้า
ไม่นะ
เดี๋ยวเอ้า
ไม่ อ้าวข้างแล้วทำไมทำเครื่องอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมล่ะ
อ้าวเครื่องผิดอะไรอ่ะ
อ้าว
อะไรเนี่ยแล้วนี่มันตัวอะไรอ้าว
เฮ้ย
ช่วยด้วยมันยังไม่ตาย มันแปลงร่าง
เดี๋ยวนี่มันตัวอะไร
ก็น่าดิ
ไอหัวส้วม
ตัวอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ตายหาแล้ว
คิดว่าไททันน่ะ
ก็น่าดิ
คิดว่าไททันหัวกล้องเหมือนกันไหม
ก็ใช่ไง
นั่นน่ะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตายแน่
ไททันดริลแมนช่วยอยู่ดึงมานี่
ยืนมาฆ่ามันเลย
เฮ้ยเหมือนพลังมันจะเยอะมากเลยอ่ะดึงมาไม่ได้ว่ะ
นี่แน่ ตายแน่ เฮ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ
เฮ้ย หรือมันเข้าสิงไททันหัวกล้องวะ
ใช่เหรอกุ้งปลอมแปลงแน่เลยที่ทรงอ่ะ
ฮะไอหัวส้วมดูดิมันเขียนว่า 01อ่ะ
เออ มันก๊อปปี้มันก๊อปปี้
อุ้ยไม่ไหววะนะ
มาเลยอุ้ย
อุ้ยดูดิไททันดริลแมนว่าโหดๆอ่ะ
ไม่นะ โอ้ยอย่าบอกจังหวะนี้จะเป็นมังกรแท้แล้วนะ
มันต้องเป็นมังกรแห่และร่างสุดยอดเดี๋ยวมาแน่นอน
โอ้ ยปากเหม็นมากเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวดูปากไม่เหม็น มังกรแห่อะ
นี่เหม็น
ฮะ
จะเป็นลม
เฮ้ย เดี๋ยวดูดิมันช่วยกันลุม 2-1
เออนะ มาช่วยกันเร็วๆเออมันใช้ลูกมันโกงอ่ะ
มันใช้โล่อ่ะ อุ้ยมันใช้ไฟได้ด้วยลูกไฟอ่ะ
มาเลยเดี๋ยวได้รู้ไฟสีอะไร
อุ้ย
อุ้ยมันใช้โซ่มันใช้โซ่อุ้ยใช้โซ่มันเนี่ยอุ้ย
มันเหมือน อุ้ยเป็นอะไรเหนียวเหนียวอ่ะ
มันดึงขาไปแล้ว
ฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มานี่สิไปไหน
ช่วยด้วยโอ้
โอ้โห
ยทำไมทำอย่างนั้นเจ็บนะจริงๆแล้วอ่ะ
สู้ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ
โอ้ยตายแน่เลยรอบ
เราจะเอาไงดีวะ
เราต้องสู้แล้วลากอัปเกรดต้องมาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยลองใช้ลำโพงนี้
เออมาเปล่า
พลังเสียง
โอ้ยไม่สะทกสะท้านหูไม่แตก
เฮ้ย ทำอะไรมันไม่ได้งั้นใช้กีตาร์
เออกีตาร์มาไหมเออ
ไหม เสียงกีตาร์
จะใช้ได้มันไม่มีหู
เฮ้ยมันป้องกันอ้าวเหรอ
เออมันไม่มีหูดูหูมันเนี่ยไม่มีหูอ่ะ
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้สวยแล้ว
ทำไงอะทีเนี้ย
งั้นก็ใช้ปืนเลยไหม
มาเลยยิงก็อักเลยรอบนี้แหละมังกรแห่แล้วได้มาแล้วมังกรแห่ไหมอ่ะ
เฮ้ย อุ้ย ไม่ไหวนี่ไททันมังกรแห่ได้มาแล้วมังกรแห่
เออมังกรแห่ไหนอยู่ไหนมังกรแห่
ไททันดิวแมนอุ้ย
นี่ไงปลดเลย
เดี๋ยว
ไอ้บันไดมาแล้วออกไปเลย
อุ้ย มันเอาไอ้นี่ออกมา
รีบออกไปเลยมังกรแห่จะมาแล้ว
มังกรแห่จะพร้อมมาแล้วล่ะ
เออ ไปเลยเร็วๆ
เฮ้ยมันมองดูเว้ย
ไปออกไป เออ
เราไม่สามารถช่วยได้ร่างกายของคุณไม่ได้อยู่ในช่วงรุ่งโรจน์อีกแล้ว
ตายอย่าบอกว่าแก่แล้วนะ
อ้าว สตีฟจะเป็นตอนนี้หรือไม่
จำเป็นสิ
ต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนร่างแล้ว
เออต้องเปลี่ยนแล้วดิไม่งั้นตายแน่ๆ
เดี๋ยวดูไททันดริลแมนเปลี่ยนร่าง
มาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยมันบินไปแล้วด้วย
ยังไงโอ้ยทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยดู นี่เฮ้ย นี่มัน
อ๋อเหรอ
ไอ้ไททันดินสอผู้หญิงนี่
เขาต้องเรียนสอบผู้หญิง
เหมือนรับรู้อะไรได้
รู้แล้วอะไรกำลังมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้โดนควบคุมมันก๊อปปี้
โอ้
ดูร่างที่แท้จริง
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วไอ้มังกร
แล้วมาแล้ว
วัว ดูมังกร
โอ้ มังกรแห่
เฮ้ย เร็วๆเร็วๆก่อนเพื่อนจะโดนจัดการ
มาเลย จังหวะนี้
มาแล้ว
มาแล้วมังกรเฮมีปีกด้วย
อุ้ย ข้างหลังนั่นมันอ๋อ
นี่แน่หน้าแหกไปเลยฟันร่วงเลยสิเป็นไง
ฟันล่วงเลย
สมน้ำหน้า
โอ้โห โอ้โหดูดิ
นี่โอ้ยไกลไป 3,000 เมตรเลยอะ
ดูไกล 3,000 เมตรอุ้ยไกลมันยันนี่เลยเหรอมึงมาจากไหนเนี่ย
อ้าวงงเลย ไททันหัวทีวีงงเลยอะไรนะเนี่ย
ยังไง
ไอ้ทนไม่ไหวแล้วมาสักที
มาแล้ว
ฮะ
ร่างที่แท้จริงของไททันดริลแม
ทนไม่ไหวแล้วหนึ่งกันเลยอย่างนั้นน่ะมานะอย่านะไอ้นี่มันตัวอะไร
น อะไรนะ ฮะ ร่างสุดยอดมังกรเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับร่างอัปเกรดไททันดริลแมนมังกรแฮ่เป็นไงบ้างวะ
เหม็นปากอะ
ฮะไม่เหม็นร่างสุดยอดไหม
โหดมากๆเลย
ขนาดไอตัว01ยังเอาไม่ลงอ่ะคือแม่ง ไปเป็นเมตรเลยอ่ะ
จีดจีดจีดเลย
ขนาดไททันทีวีแมนยังเลยเนาะ
เออเลยไม่โหด
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด
ครับ
ติดตามด้วย
เพื่อติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย